จากกรณีล่าสุดนะครับที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของบรรยากาศอันเงียบเหงานะครับของบึงฉวากหรือว่าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่มีภาพของมาสคอตที่สภาพค่อนข้างเก่านะครับรวมถึงบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความเงียบเหงาแล้วก็น่าเศร้าอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งในภาพนั้นก็จะเผยให้เห็นชุดมาสคอตนะครับที่สู้ชีวิตมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดมาสคอตนีโม่นะครับที่ชุดค่อนข้างเก่าแล้วก็มีสีซีดจางรวมถึงมีรอยขาดอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีภาพของมาสคอตเต่าตัวหนึ่งนะครับที่ยืนอย่างเหงาๆอยู่ใต้อุโมงค์สัตว์น้ำอีกด้วยครับซึ่งเบื้องต้นนั้นก็คาดว่าการที่บรรยากาศนั้นนะครับเต็มไปด้วยความเงียบเหงาก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ตรงกับช่วงที่มีเด็กๆมาทัศนศึกษานั่นเองครับซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวนั้นถูกแชร์ออกไปก็ได้มีหลายคนเข้ามาให้ความสนใจและก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็พูดกันตรงกันว่าเจ้าหน้าที่ข้างในนะครับน่ารักมากรวมถึงมาสคอตก็น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้างในก็มีสัตว์น้ำเยอะนะครับเดินได้สบายแล้วก็สวนสัตว์ที่อยู่ข้างในติดกันนะครับก็มีสัตว์ให้ดูเยอะนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ หลายคนนะครับที่มีความสนใจเข้าไปสามารถรับชมบรรยากาศอันน่ารักนี้ได้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับในเพจของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ได้มีการโพสต์อัปเดตภาพล่าสุดนะครับหลังจากเกิดประเด็นดราม่าดังกล่าวขึ้นนะครับถึงบรรยากาศอันเงียบเหงาข้างในนะครับโดยที่ล่าสุดนะบรรยากาศข้างในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรีนี้นะครับในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มีเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับพาลูกหลานมาเยี่ยมชมในอควาเรียมข้างในนี้กันอย่างคึกคักนะครับรวมถึงช่วงเช้าเย็นที่ผ่านมานะครับก็มีคนเข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเหล่านักเรียนนักศึกษานะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวจากทุกภาคที่ยังคงให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมกันอยู่ตลอดนะครับซึ่งในส่วนของวันธรรมดานะครับก็จะเป็นเหล่านักเรียนนักศึกษานะครับและส่วนของวันหยุดก็จะเป็นเหล่านักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงกรุ๊ปทัวร์จากต่างจังหวัดที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับทั้งนี้นะครับสำหรับสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะครับหรือว่าบึงฉวากเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับถึงสามหลังซึ่งหลังแรกนะครับจะจัดแสดงพันธุ์ปลานะครับทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มส่วนหลังที่สองนะครับเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่มีความยาวของอุโมงค์นะครับถึง แปดจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับและหลังที่สามนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลนะครับเพราะว่าได้จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเลนะครับผ่านอุโมงค์ปลาแล้วก็บันไดเลื่อนขนาดยักษ์นะครับที่มีความยาวถึง เจ็ดสิบห้า เมตรเลยทีเดียวรวมทั้งมีตู้ปลาฉลามนะครับขนาดใหญ่ให้ชมอีกด้วยครับซึ่งนอกจากนี้นะครับบึงฉวากก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับอาทิเช่นบ่อจระเข้น้ำจืดกรงเสือและกรงสิงโตเกาะกระต่ายรวมถึงอุทยานผักพื้นบ้านเพื่อการยังชีพอีกด้วยครับ